แพรวานะแม่ แท็คมือโยโกะร่วมงาน Japan Expo Thailand 2025 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ เรียกได้ว่าเป็นงานมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย Japan Expo Thailand 2025 Celebrate 10 Anniversary ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ นอกจากจะมีความเป็นญี่ปุ่นอย่างที่สุดแล้ว ยังมีสาวน้อยเสียงดีอย่างแพรวานะแม่ หยิบเพลงหรือเธอคิด และมัมหมี่ Lovely Bear มาร้องโชว์บนเวทีในงานนี้ด้วย โดยแพรวาเผยถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่
ก็ หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เรียกว่างานนี่คือใหญ่มากเลยค่ะแบบมีแต่คนน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วโยโกะนะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับครบรอบ10 ปี Japan Expo
งานนี้ใหญ่มากๆแล้วก็สนุกมากค่ะ
ก็ ตื่นเต้นมากเลยค่ะแบบหนูเตรียมตัวมาอย่างหนักเลยค่ะก่อนจะได้ขึ้นวันนี้ แล้วก็พอขึ้นจริงก็ใส่สุดเต็มที่เลยค่ะ วันนี้หนูโชว์ร้องเพลงค่ะสองเพลงเป็นเพลงใหม่หนูด้วยค่ะ เพลงใหม่ชื่อเพลงว่า Mummy Lovely Bear ค่ะ MV นะคะก็มีการถ่ายไปแล้ว ซึ่งก็จะออกวันที่แบบ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แบบวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์พอดีเลย ตอนถ่าย MV รับรองว่าแบบ ภาพนี่คือสวยมาก costume นี่คือดีมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนถ่ายแบบหนูตื่นมาตั้งแต่โหตื่นเต้นมากหนูตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4เลย ค่ะก็ตัว MV นะคะสามารถชมได้ผ่าน YouTube ช่อง YDNA Academy ค่ะ ส่วนผลงานทางติดตามของหนูนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube แพรวานะแม่ แล้วก็ YDNA Academy ค่ะ ส่วนเพลงก็ฟังได้ทั่วไปเลยค่ะ ทั้ง YouTube Music JOOX Apple Music แล้วก็ Spotify ค่ะ